ไปทุกคน รวมพลัง โอ้โห ทุกคนตีไม่โดนเลยอะดูดิ ดูดิมันวิ่งมันมากอะแบบ โอ้โห เหมือนไล่วิ่งไล่คนบ้าคนเดียวดิ <laughs> วิ่งไล่คนบ้าอย่างมันเลยเพื่อนแบ็คเวิร์ดอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห ลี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  ไม่นะ สามสองหนึ่ง ไม่ทันแล้ว <laughs> ชิบหาย ว่าแย่จังเลยไม่ทัน quest อีก quest หนึ่งไง งั้นก็จบวันเลยแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ได้ชื่อละเราไม่เอาเมตร ต่อซ้ายอ่ะ เอา เออ CHESED CHESED แม่งทักทักว่าใช้ อี จี โอ อ่ะชุดใช้ชุดใช้งาน อี จี โอ ให้ดีๆหน่อยเหมือนมันพัง แม่งเจเวลาบอกเออเดี๋ยวถ้ามันพังอ่ะเดี๋ยวจ่ายให้แต่ถ้ามึงมาถามกูเรื่อง อี จี โอ ว่ามันพังอีกทำไมเดี๋ยวกูจะต่อยหน้ามึงแทนแล้ว จัดการว้าวห้าตัวอย่างนั้นเลย อย่างน้อยก็ไม่ใช่ระดับหมอลำนะ ไปทุกคน รวมพลัง โอ้โหทุกคนตีไม่โดนเลยอะดูดิ ดูดิมันวิ่งมันมากอะแบบ โอ้โห เหมือนไล่วิ่งไล่คนบ้าคนเดียวดิ <laughs> วิ่งไล่คนบ้าอย่างมันเลยเพื่อนแบ็คเวิร์ดอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห ลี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนมาจากไหน
<laughs> Yeah, boy.
เอ้า เอ้าชิบหาย เอ้า อืมหน้ามืดหมดเลย <laughs> จบเฮแล้ว แตกเรียบเลย โอ้โหตายตายเรียบโอ้โห โอ้โหเป็นแถวเลย ใจกระสุนพิฆาตเข้าไปตายเรียบเลย ไปต่างโลกด้วยกันนะ ไปต่างโลกเลยพวกมึง ไป แหวก <laughs> วาบหายไปเลย จบวันนี้เร็ว เจอกับนรกขุมใหม่ ช่องแชทบอกว่าเก้าเจ็ดดีกว่าสองคนถือว่าเป็นเอกฉันท์ไป ฉันจำคุณได้ เอ รอยยิ้มที่อดอบอุ่นอยู่เสมอ มันเป็นกฎที่ไม่ถูกตั้งขึ้นแต่ว่าผู้สร้างก็ควรจะตั้งชื่อให้กับสิ่งที่ ตัวเองสร้างขึ้นมาสิอย่าโยนงานของนายให้คนอื่นสิ นายเป็นนักออกแบบนะ เอาล่ะ ช่วยช่วยตั้งชื่อให้หุ่นตัวนั้นหน่อยเถอะ อย่างน้อยอ่ะ ก็ตั้งชื่อให้มันแล้วก็ประตูที่ไปเจออ่ะก็ทางนั้นนะ ผมเองอ่ะก็ได้รับบทเรียนแล้วว่าผมอ่ะควรทำงานที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม คุณเองเจล่าผมเจอบางอย่างแปลกๆในบันทึก บันทึกนี้น่ะ มันแสดงว่า ไอห้องกักกันนั้นน่ะ ตัวล็อก ของห้องกักกันนั้นน่ะมันล้มเหลว ทำให้ ไอ้พวกเอ่อสิ่งแปลกประหลาดพวกนั้นน่ะมันเหนียวมาได้นะ แล้วก็เท่าที่ผมทราบอ่ะประตูนั้นน่ะมันยังใช้งานได้ดีตลอดทั้งวันเลยและมีร่องและไม่มีร่องรอยของความผิดปกติใดๆเอเจล่าไม่เงียบเลยแต่ว่าคนที่มีอำนาจ ที่จะสั่งล็อกห้องนั้นได้น่ะ ก็ก็คือคุณไงคุณเองเจล่า ฉันรู้อยู่แล้วคุณจะต้องรู้เรื่องนี้แต่ว่ามันก็เร็วกว่าที่ฉันคิดไว้เล็กน้อยแหละ ต้องขอบคุณความพยายามที่ยอดเยี่ยมของคุณ แผนกของคุณน่ะทำให้อัตราการหลบหนีของ ต่ำมากเลยล่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมาก ฉันขอมอบคำนี้ให้คุณเลยล่ะ แต่ว่าไอ้สิ่งผิดปกติพวกนั้นน่ะ จะสร้างพลังงานมากขึ้นผ่านการฆ่าผู้คนอ้าว เองเจล่า อย่าบอกนะว่าเธอปล่อยสิ่งแปลกประหลาดไปไล่ฆ่าคนน่ะ นี่มันโหดร้ายเกินไปแล้ว ใช้เสร็จ พนักงานคนใดพนักงานที่ทำงานที่นี่เนี่ยโชคดีมากเลยนะที่ได้รับว่าจ้างให้ทำงานในแผนก ใดแผนกเงิน รู้หรือเปล่าว่าทุกๆคนน่ะทะเลาะกันมาเพื่อทำงานที่นี่ทุกวันแท้ๆ เชี่ย นี่มันคนในก็อยากออกคนนอกก็อยากเข้าหรือวะเนี่ย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยจะมีคนที่จะมาแทนคนที่ตายไปเสมอ ว้าว นี่นี่กูส่งพนักงาน พนักงานพาลงไปต่างโลกเศร้าเลยเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะที่จะมาแย่งงานของพวกเขา เชียเชเสร็จไม่น่าเสียเลยโอ้โหอย่าลืมว่าเป้าหมายของบริษัทเรามีเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้นอ้อ ฉันน่ะเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สุดยอดที่สุดในสถานที่แห่งนี้ฉันน่ะไม่เคยทิ้งร่องรอยหรือหลักฐานไว้อย่างแปลกอะไรแปลกๆเลย ดังนั้นนายอ่ะสนุกหรือเปล่าล่ะกับการเล่นเป็น บทนักสืบน่ะ ใช่อ่ะแองเจล่าแม่งโคตรคม